มีชาวต่างชาติเขาบอกว่า แกงไทยน่ะมันเละเป็นน้ำเลย จากบรรดาแกงทั้งหมด แกงของไทยนี่คือแย่ที่สุดแล้ว มันไม่เคลือบข้าวสวย เวลากินเหมือนเป็นการเทน้ำซุปราดข้าวที่กินไปด้วย และน้ำกะทิที่เป็นส่วนผสมก็กลบกลิ่นเครื่องเทศในแกง แกงของอินเดียน่ะคือของจริงเข้มข้น รสชาติดีและเผ็ด ส่วนแกงพม่าได้แรงบันดาลใจมาจากอินเดีย มันมีความมันเยิ้มแล้วก็ปรุงรสมีรสชาติมากขึ้น ส่วนแกงของญี่ปุ่นกับจีน แม้ว่าจะไม่ฉุนและมีเครื่องเทศเท่า แต่ก็ยังอร่อยมาก ส่วนแกงของไทยไม่น่าจะมีอยู่บนโลกนี้เลย เดี๋ยวเดี๋ยวแกงแบบไหนของเขานี่เขาหมายถึงแกงจริง ๆ หรือเปล่าทำไมถึงเป็นการเอาไปเคลือบกับข้าว เพื่อนๆว่าเขาเข้าใจอะไรผิดไหม แล้วความเห็นแบบนี้น่าจะเป็นคนประเทศอะไร เคยกินแกงไหมเนี่ย มีคนมาแสดงความคิดเห็นเขาบอกว่า โดยปกติแกงของคนไทยเขาไม่กินโดยการเอาแกงมาราดข้าวในปริมาณมากๆ ลงบนทั้งชามแบบนั้นนะ แทนที่จะทำแบบนั้นน่ะ เขาจะตักแกงใส่ข้าวทีละช้อนโต๊ะ2ช้อนประมาณนี้ ไม่ใช่ว่าเอาไปคลุกกับข้าว อีกคนนึงบอกว่า โอ้โห นี่มันเป็นความเห็นที่แปลกมาก คนพูดนี่น่าจะกินผิดวิธีแล้ว ทำไมคนตะวันตกส่วนใหญ่ชอบที่จะราดแกงไทยลงบนข้าว แล้วทำให้มันเสียรสชาติข้าวก็ไม่รู้ กินทีละนิดทีละหน่อยสิ นั่นแหละคือเหตุผลที่เขาให้ช้อนมา นี่คือการกินแบบไทยๆ สักแต่ว่าสั่งมากิน แต่ไม่รู้ว่าเขากินกันยังไง มาถึงก็เอามาเทใส่จานข้าว แล้วก็ตักกินอย่างนั้นเลยเหรอ กินเป็นข้าวต้มเลย เป็นข้าวต้มแกงพะแนง น่าเสียดายที่เขาไม่มีภาพมาให้ดูนะ เขาเล่าเรื่องอย่างเดียวว่าเขาเจอแบบนี้กินแบบนี้ แล้วก็เกิดความไม่พอใจว่าแกงไทยแบบนี้ไม่ควรจะมีอยู่ในโลก แกงไทยมันแปลกเกินไป น้ำมันเฉ่มมันเยิ้ม อีกคนบอกว่า เฮ้ย มันคือซุปนะ ไม่ใช่ซอส แกน่ะต้องกินแกงไทยให้เหมือนกับกินซุป โดยที่มีข้าวเป็นเครื่องเคียง ตักข้าวมานิดหน่อยแล้วก็ตักแกงเขากินกันประมาณนี้ ลองนึกภาพว่า เทของเหลวลงบนข้าว แล้วโทษคนอื่นว่ารสชาติไม่ดี แกไม่ควรจะกินแบบแกงอินเดียนะ เอาง่ายๆเลย แกน่ะเทซุปมะเขือเทศทั้งชามลงบนขนมปังหรือเปล่า แกก็ไม่ทำแบบนั้น แกแค่จิ้มมัน แกไม่เทชาทั้งถ้วยลงบนบิสกิตเพื่อที่จะจิ้มมัน โอ้พระเจ้าช่วย ทำไมแกถึงคิดอะไรง่ายๆแบบนี้ไม่ได้ อีกคนบอกว่าอันที่จริงแล้วสำหรับคนไทยน่ะ ชามข้าวเล็กๆนั่นมันก็เหมือนเป็นตัวล้างปากซะมากกว่าที่จะเป็นส่วนหลักของจาน ซุปนั่นแหละตัวที่อร่อยเด็ดขาดมาก แต่ข้าวน่ะแค่ของกินให้อิ่มท้อง อ๋อ นี่เขามองว่าพวกแกงของไทยนี่แหละคืออาหารหลักส่วนข้าวนี่เป็นเครื่องเคียง คิดได้ยังไง ทีนี้คนต่อมาบอกว่า ที่ผ่านมาฉันก็กินแบบนั้นแหละ ก็รู้สึกว่ามันฉ่ำเยิ้มเกินไปนะ แต่ที่จริงแล้วฉันกินผิดเหรอเนี่ย แกจะบอกว่าแกงกะหรี่ไทยสามารถอร่อยได้มากกว่านี้อีกเหรอ หมายถึงพวกแกงต่างๆ ขนาดกินผิดวิธี แกงหนึ่งชามกับข้าวถ้วยหนึ่งเขายังบอกว่าอร่อย แล้วถ้ากินแบบปกตินี่จะอร่อยขนาดไหนสำหรับเขานะ อีกคนนึงบอกว่ามันน่าสนใจมากที่ได้รู้วิธีการกินแกงแบบดั้งเดิมของคนไทย ที่ผ่านมากินผิดวิธีมาตลอด ทีนี้คนต่อมาความเห็นนี้คือน่าสนใจมากเลย ไม่รู้ว่าจริงไหมนะ เขาบอกว่า ฉันอยู่ในเมืองที่มีร้านอาหารไทยหลากหลาย เขาไม่บอกว่าเป็นประเทศอะไร ตั้งแต่แบบดั้งเดิมจนไปถึงสมัยใหม่ และแต่ละร้านนะเขาก็จะมีซอสที่ข้นกว่าร้านอื่นๆ ก็เป็นร้านที่เน้นเอาใจชาวต่างชาตินั่นแหละ อย่างเช่นร้านฟู้ดคอร์ทย่านเก่าๆหรือว่าแหล่งท่องเที่ยว พวกภัตตาคารฟิวชั่นหรูก็เหมือนกันนะ ก็คงจะเอาใจคนชอบถ่ายรูปอาหาร ไม่ว่าจะร้านอาหารแบบเรียบง่ายดั้งเดิมหรือว่าร้านข้างทาง ก็จะมีซอสแบบที่คนพูดคนนั้นบอกนั่นแหละ ถ้าตีความไม่ผิดนะหมายความว่าร้านอาหารไทยในต่างประเทศนี่ ถ้าสมมติอย่างสั่งแกงพะแนงมันก็จะมาเป็นแนวซอสพะแนงอย่างนี้เอามาคลุกๆข้าวกินเหรอ เขาถึงไม่รู้ว่าจริงๆแล้วมันควรจะกินยังไงแกงแบบของไทย ทีนี้พอเคยกินแต่ร้านอาหารไทยในต่างประเทศ กินแบบนั้นทีนี้พอมากินอาหารไทยในประเทศไทยจริงๆ มันดันเป็นแกงแบบน้ำก็เลยกินไม่เป็นนึกว่ากินแบบเดิมเป็นอย่างนี้ไหมเฮ้ยเนี่ย แต่เขาบอกมาแบบนี้ไอเราก็ไม่เคยไปกินอาหารไทยในต่างประเทศซะด้วยสิ อีกคนนึงเขาบอกว่าถ้าสั่งกลับบ้านร้านอาหารไทยหลายๆที่ในอเมริกาน่ะ มักจะให้แกงเยอะกว่าข้าวประมาณ6เท่าเลยนะ คุณน่ะไม่มีทางได้อัตราส่วน 50-50 อย่างที่เคยกินเลย เว้นแต่ว่าจะซื้อข้าวเพิ่ม ผมก็ไม่เข้าใจนะ เพราะว่าข้าวน่ะราคาถูกมากถ้าเกิดซื้อเยอะๆ แต่พอทานที่ร้านบางร้านก็ให้ข้าวแบบไม่อั้น อีกคนหนึ่งเขาพูดถึงเจ้าของโพสต์นะ เขาบอกว่าเฮ้ย นายไปกินอาหารไทยที่ร้านไหนมาเนี่ย ฉันว่านายต้องไปลองกินที่จักรวาลอื่นบ้างแล้วล่ะ ตอนนี้ข้าวของนายมันคงจะเละเทะเป็นโจ๊กแล้วละมั้ง คนต่อมาบอกว่าแกงของไทยนะที่จริงมันอร่อยสุดยอดเลยนะ มีคนเห็นด้วยกับฉันไหม อีกคนนึงบอกว่าแกงเขียวหวานที่ใส่พริกขี้หนูเยอะๆ กินไปเหงื่อแตกไปในชามนี่แหละคือเมนูโปรดของฉันเลย อีกคนก็บอกว่าใช่เลยแกงเขียวหวานไก่ที่กินแล้วโล่งจมูกเนี่ยแหละคือสุดยอด ไก่ก็อร่อยนะ แต่ถ้ามีกุ้งกับมะนาวด้วย มันสดชื่นมากเลยล่ะ ฉันน่ะชอบน้ำแกงเยอะสุดๆแล้ว อีกคนบอกว่านี่มันน่าจะเป็นเมนูที่ฉันอยากจะกินบ่อยที่สุดเลย ตอนนี้กำลังอินกับแกงเขียวหวานเต้าหู้อ่อน แต่ก็ อย่างที่ชาวต่างชาติหลายๆคนบอกว่าแกงเขียวหวานเผ็ดนั่นแหละเห็นไหมในกระทู้อะไรแบบนี้ก็ยังมีคนบอกว่าแกงเขียวหวานเผ็ดอยู่ดี อีกคนพูดถึงแกงมันฝรั่งสีเหลืองน่าจะหมายถึงมัสมั่นมั้งเรียกว่าที่รักเลยล่ะ อีกคนบอกว่าฉันก็เพิ่งเคยกินเมื่อไม่กี่เดือนก่อนนะมันสุดยอดมาก นอกจากนี้ยังมีชาวอินเดียด้วยครับ อินเดียมาเองบอกว่าฉันน่ะเป็นคนอินเดีย ฉันบอกเลยว่าฉันชอบแกงของไทยที่สุดแล้วมันอร่อยสุดๆไปเลย โดยเฉพาะแกงพะแนง อีกคนก็บอกว่าเมื่อเร็วๆนี้ฉันก็เพิ่งจะได้ลองกินแกงของอินเดียนะ แต่ฉันก็ต้องบอกเลยว่ามันก็ยังเทียบกับแกงของไทยไม่ได้ โดยเฉพาะแกงพะแนง อีกคนบอกไปเที่ยวเมืองไทยมา ได้กินอาหารที่เชฟคนไทยเขาทำนะมันอร่อยมาก รวมไปถึงแกงทุกอย่าง กะทิก็อร่อย ทำไมพวกเขาใช้คำว่าอร่อยกันได้พร่ำเพรื่อมากเลยนะเนี่ย แต่ก็หลายความเห็นนะ อีกคนนึงบอกว่าปัญหาเดียวของฉันกับแกงของไทยก็คือ จะเลือกแกงแดงหรือว่าแกงเขียวดีนะ อันที่ชอบที่สุดที่เคยกินมาเลยก็คือเมนูพิเศษแกงเหลืองใส่เป็ด เอ๊ะมันคือแกงอะไรนะ แกงเหลืองใส่เป็ด คนต่อมาบอกรู้ไว้ด้วยนะว่าอาหารของไทยน่ะอร่อยมากจนทำให้ความสัมพันธ์ทางการทูตของไทยดีขึ้นทั่วโลกเลยนะ อันนี้ไม่ได้เป็นการประชดแต่ว่าพูดจริงๆ เสียใจด้วยสำหรับหลายๆคนที่ยังไม่เคยกินอาหารไทยอร่อยๆ ถ้าได้ลองแล้วมันจะเปลี่ยนชีวิตเลยนะ ลองนึกภาพว่าอาหารของคุณน่ะอร่อยขนาดที่แบบว่าอยากจะมีความสัมพันธ์ที่ดีกับประเทศนี้จังเลย ฉันจะเปิดร้านอาหารที่นั่น แล้วมันก็ได้ผลอาหารไทยมันดีขนาดนั้นเลยแหละ โอ้โห นี่ความเห็นต่างชาตินะเนี่ย แกงของไทยมันอร่อยขนาดนั้นเลยเหรอ เริ่มเรื่องเหมือนจะไม่ดีนะ แต่ว่าโอ้โห ความเห็นต่อๆมา สงสัยว่าเย็นนี้ต้องจัดแกงอะไรสักอย่างสักแกงหนึ่งแล้ว ก็ประมาณนี้ครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ